ก็สวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคัดปลากัด จากถังโฟมห้าลิตรกันนะครับ ตอนนี้โฟมได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า โฟมแล้วจะ ออกมาเป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคเราไปดูกันเลยครับ ดูถังนี้เป็นถังแรกเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ถังนี้จะเป็นปลากัดอะไร เดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะครับ โอเคเราเทก่อนนะครับเทลำบากนิดนึงมือเดียว โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น นีโม่กาเล็กซี่นะครับ ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูถังต่อไปเลยนะครับ ถังนี้แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โอเคลงมาแล้ว ก็แฟนซีนะครับ อ่ะไปไหนละ ครับเดี๋ยวเราจะใส่โหลกันครับ มาดูในโหล นี่ก็ พอใช้ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูถังที่สามครับถังสุดท้ายวันนี้ มาดูกันเลย โอ เทลำบากนิดนึง อ่าได้แล้ว อ๋อตัวนี้เป็น สีล้วนนะครับ โอเคก็ตัวนี้ก็พอดูได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะพา ใส่โหลดูกัน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ให้กับทางช่องนกยักษ์ฟาร์มด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ